ผมคลิปนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับไปลุยโหมดปะทะกันเลยเห็นคนเขาบอกว่าสนุกนะ เห็นผมเล่นมาได้เกมหนึ่งนะประมาณว่า Revenant หมอด้วนแมงป่องอะไรเงี้ยวาร์ปได้ตั้ง1,100เนี่ย เอาอะไรก่อนดีมาครับผม มาแมงป่องเลยแมงป่องเลยครับผม สุดในรุ่นสุดในรุ่น มาจ้าไปเลยนี่1,100ครับผมแล้วก็ไปหาเขาก่อนเลยดิ โว้ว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 เสร็จเสร็จเสร็จเรียบร้อยครับผมอุ้ยเยอะมากอ่ะโอ้โห เยอะขนาดนี้นะเยอะขนาดนี้นะ งั้นเราเอาอันนี้ครับหมอด้วนไปก่อนเลยเดี๋ยวรอเพื่อนเราไปครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็วาร์ปตามเพื่อนเราไป จะมีใครไปไหมอ่ะไปแล้วครับผมไปหาเพื่อนกันดีกว่า มาโอเค แล้วเพื่อนเราก็ไม่อยู่แล้วด้วยนะโอ้โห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 เสร็จเลยเสร็จเลยอย่างงี้ โดนหนีก่อนครับผม ฮาโลมาฮาโลมา ว้าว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 คิวไปก่อนคิวไปก่อนเอาโลมาอีกมา โว้ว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 โอเคครับผมจัดไปหนึ่งจัดไปอีกหนึ่ง นะโอเค เฮ้ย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  ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหมยืนนิ่งยืนนิ่งทำมันนิ่งโดดหา ครับผมโดดเรียบร้อย double kill ไปนะ double kill ไปนะ มาครับผมแน่ มันเว้ยเฮ้ยมันเว้ยเฮ้ยอันนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยิงจับเป้าไม่ได้ โว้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  เอาโล่ไปก่อนครับ อ้าวเอามานี่เลยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปก่อน โว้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 หมอด้วนครับผมหมอด้วนนะโดนหนีก่อนเลย เกลเกล <laughs> เฮ้ยมันใช้โล่ได้แบบโคตรรัวเลยนะไอหมอด้วนนี่นะ วายวายแพนทอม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  โล่ไปก่อน มาครับผมตัวไหนเกลเกล โว้โอ้ปืนแดงปืนแดงปืนแดงเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโดดหลบก่อนครับผม อ้าวอุ้ยมาไหนเนี่ยมาไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาสักไกลเชีย มาอู้แผ่นไอ้เกลเกลอ่ะเกลไปแล้ว เอาทอมก่อนครับผม โอ้โหโอ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันยิงแบบรัวมากเลยนะสุดยอดไปเลย โอ้โหแล้วแบบหมอด้วนนี่โคตร OP อ่ะ เรียบร้อยคิวไปคิวไปอู้แน่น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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน โอ้ยนายแบบนายมาจ่อเราขนาดนี้นะ มา double kill ไปครับผมว้าว โคตรโหดอ่ะจริงหมอด้วนนะ <laughs> เอาโล่ไปอีกเอาโล่ไปอีก แล้วก่อนครับผมโดดครับ นี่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 จอยิงจอยิงนี่ มามามาอุ้ยหายไปหาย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  ไหนอะ โอเคครับผมตัวนี้อันนี้ก่อนเลยเกลเกลเกล ไหนไหนไหนจะหลบไปไหนจ๊ะ บอกบอกบอกนี่บึ้บบึ้บบึ้บ โอ้โห ยอด หายตัวแล้วไปหาเพื่อนแล้วไปหาเพื่อนแล้ว ว้าวโอเคเดี๋ยวเรา โคตรเยอะโคตรเยอะ นี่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 สามัคคีคือพลุม <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโล่โคตรเยอะเลยเจอไปทางไหนก็เจอโล่ เฮ้ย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 ไหน Phantom Phantom ตัวเมื่อกี้อยู่ไหน เรียบร้อยไปครับคิว หายตัวไปหาเพื่อนก่อนแวบ ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห อย่างนัวครับผม มาหาเพื่อนแล้วหาเพื่อนแล้ว อ้าว มันหายมันหายหายไปไหนเอ่ยอยู่นี่ชิมิอยู่นี่ชิมิ โดดไปแล้ว <laughs> ดูแบบเฮ้ยนั่งวีลแชร์อะไรอย่างงี้เปล่าวะ น่าอ้าวอุ้ยอุ้ยอ้าวโอ้ยหายไปหายมา โว้โว้โว้เยอะไปครับผมเยอะไปเยอะไปเอาโล่ไปก่อนเอาโล่ไปก่อน ว้าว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 เรียบร้อยครับผม double kill ไปโดดหลบก่อน triple kill ไปครับผมเอาโล่มาก่อนจ้าโล่มาก่อนนะจ้า โว้โว้ว้าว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 โล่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  rampage ไป ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นเกลเกลเกล ไหนไหนไหนโอ้ยเกือบเกือบนะเกือบนะเกือบนะมีไหมเออมีไหม <laughs> เฮ้ยมันพยาคา โอ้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  เอาโล่มาก่อนครับผม Phantom มา Phantom มา โว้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 จะไปไหนจะไปไหนเรียบร้อยไปครับผม อุ้ยอุ้ยติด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 โล่มาก่อนโล่มาก่อน เกลเกลเกล โว้โว้โว้หมอครับผมอ้าวเพื่อนหายดิเพื่อนหายดิที่โดดก่อนครับผมเกลก่อนเลย ไหนโดนตายไหมไม่ตายนะอุ้ยมาตรงนี้ครับผม ตัวอะไร Phantom Phantom แน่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 เฮ้ยเฮ้ยมันเว้ยเฮ้ยมันเว้ยเฮ้ย ทอมจ้าทอมมาทอมน้อยทอมน้อยคิววู้ฮู้ ไหนอีกไหนอีกเฮ้ยเฮ้ยหมอไม่มีขาขาเจ็บได้ไงเนี่ย ไอพ่นโอ๊ยโอ๊ย ดูดิดูดิเดี๋ยวก่อนหายก่อนครับผมไปหาทางนู้นกันดีกว่า ปิง yes yes <laughs> เฮ้ย มันอ่ะโอ้ย โดดกระจุยกระจายเลยทางนู้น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  เอ๊ะแล้วเราจะไปหาทันไหมเนี่ยโดดไปครับผมอุ้ยมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้วแมงป่องแมงป่องนะแมงป่องนะ เรียบร้อย double kill ได้ kill อีก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงๆถ้าเกิด ไอตัวหมอด้วนนะมันโหดขนาดนี้นะ เอาตัวเดียวเลย มาแล้วครับผมไปหาตัวนู้นกันดีกว่า ปิ๊งครับผมที่ไหนอ้าว โอ้ my god ครับผมผิดเป้าจะผิดเป้า โอ้ยแหม่ ว้ามาผิดตัวไงจบเลยไหนไหนไหน <laughs> เฮ้ยมันเว้ย ชนะไปไหนดูสกอร์ที่ผมยิงไปกี่ตัวไม่ได้นับเลยนะเนี่ย โอ้โห ฮามากอ่ะ โอ้กดไป3,000,040 kill เลยครับผม3เสาเฮ้ย <laughs> ไป เกมนี้ยึดครองนะด่าน Factory ครับเอาอะไรก่อนดีมา แมงป่องแซ่ โอเคครับผม แต่ตาตะกี้แมงป่องตายง่ายไปนิดนึง <laughs> บินเร็วอุ้ยอุ้ยทำไมแหมรัวรัวเลยนะรัวรัวเลยนะ อ้าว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 แบบนี้ก็อะไรนี้อะไรเนี่ย โว้ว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 แน้นครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยแหมตกใจหมดเลย โอเค ตัวอะไรตัวอะไร แฟนทอมครับผม เรียบร้อยคิวไป yes โอ้วับมาก่อนครับนี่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 เกลเกลเกลปับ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 ปืนแดงจ้า โว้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  เฮ้ยแนนมาอุ้ยแนนมาอยู่ตรงหน้าเลยเฮ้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 ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแนนแนนอย่าเพิ่ง เรียบร้อย triple kill ฮ่าฮ่าโดดอีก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  มา warp กลับไปก่อนครับผมปิงเวอร์เวอร์เจอหมอพอดีเลยตายตายเลยตายเรียบร้อย <laughs> มาครับผม Revenant เดี๋ยวก่อนนะหา Revenant เอาตัวเตี้ยๆสิตัวติดพื้นสิ โอเคมาดูกันครับผม ไอ้หมอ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 อ้าวจับเป้าไหนอีกเนี่ย มาครับผมเอ้ามาแช่ออนเซนอีก เฮ้ย ไม่เอาออนเซน เซตเลยเรียบร้อยโอ้ย <laughs> มาลงออนเซนไงแบบโอ้แช่น้ำร้อนนะแช่น้ำกรดเพลินเลยเนี่ยเรานะฮะ มาครับผมหมอด้วนมาแล้วว้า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 ว มาสิมาสิครับก็มาสิครับโดดครับผม โล่ไปอีกเอาโล่ไปอีก เรียบร้อยไปคิวคิวคิวไปเลยนะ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  เออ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 ไหนไหนไหน มาครับไปช่วยเพื่อนก่อน เรียบร้อย double kill ไปวู้ฮู้ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น ไหนไหนไหน อู้แมงป่องมาแมงป่องมามันมาแน่ครับผม อ้าวไม่มาหาเราโถเราก็ตกใจอ้าวแช่ออนเซ็นเหรอจ๊ะแช่น้ำร้อนเหรอ มาครับผม ว้าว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 โอเคอย่านะอย่านะอย่านะ มาแล้วแมงป่อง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 โอเค โอ้ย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 มันมาแล้วเต็มไปหมดนะเพื่อนมาช่วยครับผมมาเราก็ไปช่วยเพื่อนต่อไป แพนทอมแพนทอมเอาหมอด้วนก่อนโอ้อยู่ใกล้เชียว มามามาบวกเข้าไป ร่างกายต้องการปะทะเหรอปะทะใช่ไหม แพนทอมน้อยก่อนแพนทอมก่อนไอ้นี่อุ้ย มาไหนเนี่ยเฮ้ยกำลังโบนมันอยู่เลย เดี๋ยวก่อนครับผมเดี๋ยวกลับไปใหม่เดี๋ยวกลับไปใหม่ โอเคเดี๋ยวกลับไปหาเพื่อนก่อนนะ โอเคครับผมนี่เรามาช่วยเพื่อนแล้วแวบนี่ ไม่ใช่ปัญหาครับผม มาสิจ้าก็มาสิจ้า หมุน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  เรียบร้อยยูฮูโว้ยโว้ยโว้ยเกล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  อ้าว เยี่ยม โว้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 แล้วมาเจอเรเวนแนนต์เลยนะ โดดไปโดดมาโดดมาโดดไปโดดกลางโล่ด้วยนี่อ้าว หาย เรียบร้อยครับผมคิวไปเย่เย่ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับผมเพื่อนเราเลือดน้อยเราก็ต้องไปช่วยเพื่อน ไหนไหนไหนอีกไหนอีกโอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ช่วยเพื่อนหรือช่วยแย่งคิวเนี่ย <laughs> กาเติร์ดเขากาเติร์ด อุ้ยอ้าวกดผิดโถเอ้ยโดดซะงั้น มาจ้าโอ้นี่แบบเฮ้ยหมอด้วนมันโหดมากๆเลยอะ ดูดิไหลเป็นน้ำเลยแพนทอมแพนทอมจ้า เรียบร้อย triple kill ไป โอเค โอเค นะเดี๋ยวเราไปล่าตัวสุดท้ายก่อน ตัวอะไรไม่รู้ Phantom นะ Phantom นะ โดดไปก่อนเลยครับผม แล้วเราก็กางโล่ตอนโดดโอ้โหอย่างหล่ออย่างหล่อ เรียบร้อยไปครับ สุดยอดสุดยอด เอาเสาด้วย <laughs> แม้ว่าในปะทะเราก็ไม่ลืมเสานะจ๊ะ แม่สุดยอดเลยครับผมมันมากๆเลยนะ ว้าโอเค อ้าว เอาละครับผมมาดูสกอร์หน่อยดิโอ้เกมที่2นี่มันได้สักเท่าไหร่เนี่ย ยิงไปอู้ ครับผม2,900,000 11 kill 3 เสา <laughs> เฮ้ยมันนะโอเคโอเค โอเคครับผมกลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะกับโหมดปะทะสุดมันครับผมผมว่ามันก็ค่อนข้างจะสนุกเลยนะสนุกมันพอๆกันกับไอ้ตัวไอ้หุ่นเล็กที่ใช้ปืนไททันใช่ไหมตอนนั้นมันก็ผมก็ชอบนะไอ้โหมดปะทะนี้ก็มันมากๆเหมือนกันครับเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆสามารถลองเข้าไปเล่นกันได้นะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองมั้งเนี่ยใช่ไหม ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ3วันครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายยูฮูโคตรมันอะยู